เที่ยวตลาดกับย่าแจงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ถนนคนเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีวันนี้กับพรุ่งนี้ วันนี้ได้มาเดินบ้านเก่าตัวเอง มีของขายเยอะแยะเลย ฝั่งข้างบนนั้นก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกัน ของกินเยอะ คนเดินเยอะ มีไปถึงถนนนอกเลย แต่ก่อนถนนตรงนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นมีต้นไม้
ของโอท็อปอร่อยสุดเลยค่ะ ได้เลยจ้า
มีต้นไม้ ถ้าจะเดินไปทางออกถนนต้องเดินอ้อมไปทางหน้าวัดประยูร นานๆจะมาบ้านเก่าสักที พอทำถนนตรงนี้เขาก็เปิดเป็นร้านเป็นถนนคนเดิน พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะคะ
ไปเดินดูก่อนแล้วค่อยกลับมา
เป็นของชาวบ้านแถวนี้นะคะ
อ่า วี อาร์ เราเบียร์
อืม หอยทอดกระทะยักษ์ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย เดี๋ยวย่าจะเดินขึ้นข้างบนนะคะ ติดแม่น้ำ
ไหนอ่ะ
สมัยก่อนตอนที่ย่าอยู่แถวนี้ ตรงนั้นคือใต้สะพานพุทธยังไม่มียังไม่มีที่กั้น พอช่วงสงกรานต์เทศกาลย่าก็จะมาเล่นสระน้ำตรงนี้ แล้วก็จะมีรถจอดของเทศกิจเขาจะมีรถน้ำเขาจะดูดน้ำมา ย่าก็จะมาเล่นกันตรงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ส่วนเทศกาลลอยกระทงย่าก็จะมาขายข้างในนี้ สนุกมาก สนุกมากแต่เหนื่อยแต่ก็สนุกมาก เมื่อก่อนยังไม่มีสะพานพระรามแปดคนด้านในทางสมุทรปราการเขาก็จะไหลเข้ามาในนี้ จะมีที่ขายกระทงที่เดียวคือตรงนี้ตรงสะพานพุทธตรงนี้จะมีรอบสะพานพุทธเลย นี่เขาเรียกอันนี้เขาเรียกขายข้าวหรือขายล้างลัง แต่เขาว่าเป็นไข่ทรงเครื่องด้านใน ที่แต่เหมือนไข่ล้างลัง มีไก่ย่างด้วย เดินขึ้นข้างบนไป นู่นมีไปถึงนู่นเลย มีไปถึงนู่นเลย น้องจินหมูกระทะนี่นั่งกินได้เลย แต่ก่อนตรงนี้ก็ไม่ใหญ่อย่างนี้นะคะ
รู้จักกันมานานด้วยประสบการณ์สิบกว่าปี
ตรงนี้เป็นทางเล็กๆ
น้องกินหมูย่างเกาหลีต้นตำรับเจ้าตำราน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสมุนไพรน้องกินหมูย่างเกาหลี มาเปิดบริการที่นี่ตรงนี้ ราคาเริ่มต้นชุดละ สามสิบเก้า บาท สามสิบเก้า บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งพิเศษชุดจัมโบ้เราก็จัดให้ปากเงินใจถูกหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆน้องกินหมูย่างเกาหลีต้นตำรับ
เก็บตัวขาวได้แล้ว
ตรงนี้ราคาเริ่มต้นเพียงชุดละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นอร่อยได้
ได้หนึ่งตัวนี้เหรอ
พัฒนาไปเยอะเลยอะแถวนี้ เมื่อก่อนย่าอยู่ยังไม่เป็นแบบนี้เลย เมื่อก่อนย่าอยู่ยังไม่เป็นนี้แค่เตรียมเตรียมทำถนนเฉยๆ แต่ยังไม่ได้ทำถนน รถก็วิ่งได้แค่มอไซค์คันเดียว
จ้ายี่สิบบาทจ้า
นี่คือด้านบน ขนมจีบน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อขนมจีบ
น้อยแม่ค่ะชุดละยี่สิบสี่สิบบาทจ้า
ไปค่ะ ก็กลับมาเที่ยวด้านนี้ เมื่อก่อนข้าพเจ้าก็อยู่ที่นี่ นี่คือเทศกิจ เมื่อก่อนถนนนี่คืออยู่ตรงนี้ ถนนนี้ เป็นถนนแคบๆ เวลาย่ามาน้ำท่วมย่าต้องเกาะ หรือว่าถนนด้านนอกด้านใน พี่เขาทำถนนใหม่มากเลย สงสัยทำให้รถมอไซค์ มอไซค์วิ่งคนเดิน อ๋อ ตรงนี้เขาปิดหมดเลย แต่ก่อนนี้ มาตรงนี้ มีแค่เทศกิจอยู่ด้านในนะคะ เทศกิจ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเก่าย่ากันนะคะ ไฟก็สวยฝั่งนั้น นี่ย่าจะเดิน จะเป็นถนนเตี้ยๆ มีรถวิ่งได้คันเดียว เวลาย่ามา ย่าก็จะนั่งยืนเกาะ นี่เขาปิดทำถนนใหม่หมดเลย สวยงามน่าเดินมาก สมัยก่อน ถ้ามีงานทางชลมารย่าก็จะยืนดูกันแถวนี้ นั่นคือวัด วัดอรุณนะคะ วัดอรุณ ถ้าไปนู่นก็คือไปวัดกัลยากับกุฎีจีนตรงนั้น
ว่า
นี่ค่ะ นี่คือระดับน้ำ สมัยก่อนจะมีเด็กขึ้นข้างบนแล้วก็โดดลงมาตลอด เขาก็ห้ามกันไม่ให้โดด นี่ค่ะ ก็มีจักรยาน สงสัยขับมาจากวัดอรุณหรือไม่ก็วัดกัลยา นี่ค่ะบ้านย่า บ้านย่าอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่บ้านย่าอยู่ตรงนี้ หลังแรกเลย ทางเข้าหลังแรกเลย นี่ค่ะ คือบ้านย่าจะอยู่ระดับนี้หมดเลย นี่จะมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นโรงเรียนซันตาครูซไปแล้ว เมื่อก่อนระดับน้ำอยู่ด้านใน น้ำจะท่วมเข้าบ้านย่าเยอะมาก พอเขามาไว้ เอาระดับน้ำไว้ข้างนอก น้ำจะไม่ท่วมเลย สะพาน สะพานที่สอง บ้านย่าอยู่สะพานที่สองเนี่ยค่ะ เข้าไปหลังแรกเลย บ้านย่าอยู่หลังแรก อยู่ย่าอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปี สิบ ตั้งแต่ลูกชายย่า สองเดือนสามเดือน จนลูกชาย ย่าสิบหกสิบเจ็ด ตรงนี้คือที่ชุมนุมแต่ก่อนมีต้นต้นไม้อยู่ตรงนี้ พอสงกรานต์ปีใหม่ก็จะมานัดชุมนุมคนในหมู่บ้าน มาทำอะไรกินกันตรงนี้มาสนุกสนานกันตรงนี้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นโรงเรียนซันตาครูซไปแล้ว ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าด้วยนะคะ ว่าย่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ